สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด ห้าสิบ รายการ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการ ปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าหากชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จนะคะ องค์นี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้ก็จะมีคราบรักนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เรียมกรอบเก็บผิวให้นะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จด้านหลังมีตัวโค้ดภาษาจีนนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้รายการที่ห้านะคะ มีโรยมวลสารนะคะ รายการที่หกนะคะ องค์นี้เนื้อผิวแบบสวยๆเลยนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีโรยมวลสารนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้หน้าอกจะเป็นร่องแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ เนื้อมีคราบลักษณ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่นะคะ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสองนะคะ เนื้อว่านนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมใกล้ๆนะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยโรยมวลสารเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ เป็นเสือหัวขาดนะคะ เป็นเหรียญเสือหัวขาดนะคะ หลวงพ่อชะไหนนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวนะคะ หน้าหลวงพ่อสวยๆยิ้มๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระ นางพญานะคะ ด้านหลังเหมือนเป็นรอยตาสัญลักษณ์นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเกษมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ ครึ่งองค์ ปีพศหนึ่งเจ็ดนะคะ สำนักสุสานไตรลักษณ์ลำปางนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ หน้าคมชัดดูลูกกระตานะคะ เห็นแววตาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดเป็นพระนาคปกนะคะ ที่ระลึกอายุครบแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ส่องให้ดูให้ชมนะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันนะคะ เป็นยันอักขระนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นสมเด็จทรงพญาครุฑนะคะ ขี่ครุฑนะพี่นะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ หลวงพ่อปานนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ เป็นเหรียญพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงเป็นเหรียญพระครูรุ่งนะคะ วัดท่ากระบือนะคะ เป็นเหรียญทรงหยดน้ำปีสอ สี่แปดสี่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินนะคะ เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินนะคะ องค์นี้นะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งแปด เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เป็นพระกิ่งรุ่นหนึ่งนะคะ องค์นี้เนื้อผิวทองเหลืองสวยๆเลยนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นเหมือนพระรอดนะคะ องค์เล็กๆนะคะพี่ เป็นพระองค์เล็กๆนะคะ น่าจะเป็นพระรอดนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวทองเหลือง เอ้ย ทองแดงนะคะ เป็นเนื้อผิวทองแดงนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสาครนะคะ เหรียญเสมานะคะ หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับจังหวัดระยองนะคะ ปี สองห้าห้าสาม นะคะ ที่ระลึกอายุครบหกรอบนะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ นะคะ รายการที่ สามสิบ เป็นพระเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก สองสี่เจ็ดแปด นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ มีหน้ามีตานะคะ เป็นพิมพ์เล็กแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่ สามสิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสาม นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ รุ่นอรหันต์สัมพุทโธนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบสาม นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญานะคะ องค์นี้ด้านหลังจะมีรอยนิ้วมือกดแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบห้า นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นี้หน้ายิ้มแบบสวยๆเลยนะคะ นี่หน้ายิ้มแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สาม สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตานะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญปากน้ำนะคะ หลวงพ่อปากน้ำนะคะ เป็นเหรียญพระเป็นพระผงนะคะ หลวงพ่อปากน้ำนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญนี้จะมีต่อโค้ดหนุมานกับโค้ดยันนะคะ ด้านหน้านะคะ ซ้ายกับขวาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูนี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเดิมเนื้อผิวรุ้งแบบสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวรุ้งสวยๆเลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ นี่ส่องให้ดูให้ชมด้านหลังจะมีเม็ดมวลสารนะคะ เป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดน้อยๆนะคะนี่เป็นรอยเม็ดมวลสารน้อยๆนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จมีหน้ามีตานะคะ แล้วก็มีโรยเส้นเกศานะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ ส่องให้ดูให้ชมนะคะ หน้าสวยๆนะคะ องค์นี้นะคะ กระหนกขึ้นแบบสวยๆเลยนะคะ ยังพอเห็นความคมชัดอยู่นะคะ พี่นะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญพัดยศนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ จังหวัดระยอง องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังหนุมานนะคะ เนื้อผิวทองแดงนะคะ องค์นี้ปีพศสองห้าสองหนึ่งนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เนื้อผิวทองเหลืองนะคะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ด้านหลังเป็นขุนพันธ์นะคะ ขุนพันธ์ ราชเดชเหรอคะ ขุนพันธลักษณ์ราชเดชนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ เป็นพระนอนนะคะ เป็นพระนอนนะคะ องค์นี้นะคะ รายการสุดท้ายนะคะ ด้านหลังจะมีปั๊มตานะคะ พระนอนด้านหลังมีปั๊มตานะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบ นะคะ ก็ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ